สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซี คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานว่าความรักความสัมพันธ์ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไร ขอไพ่พระพิฆเนศสี่ใบนะคะเพื่อนๆ คนของคุณนะคะเป็นพลังงานของ การคิด การหาทางออกในความรักความสัมพันธ์เขากำลังมองนะ เขาเลือกคุณแล้วแหละนะคะในความรักความสัมพันธ์มันเป็น energy ว่า คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับเขาที่เขาพบเจอ แต่เขาต้องทำอะไรให้ช้านิดหนึ่งเพื่อ ความ ความที่ให้ความรักความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตนะคะ เงินนะคะการดูแลเอาใจใส่หรือในความสัมพันธ์นะคะเรื่องเวลาเรื่องเงินทอง ข้าวของการเอาใจใส่ดูแลอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาต้อง ชะลอหยุดชะงักหรือ pause หยุด pause กด pause อะนะคะ วิดีโอของความสัมพันธ์นี้ไว้ มีสถานการณ์เขาบอกว่า คนคนนี้กำลังนอนไม่หลับในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอาจจะเครียดกับวิตกกังวลว่า เอ่ออยากจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากกว่านี้ เพื่อที่จะมีอะไรที่ดีๆนะคะให้คุณได้ มีความสุขนะมีความสวยงามรออยู่ในอนาคตข้างหน้า คนคนนี้คิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดนะคะในความสัมพันธ์ ง่ายๆแหละนะคะก็คืออยากจะพาคุณไปอยู่ในสถานที่ดีๆอยากให้คุณรู้สึกโชคดีที่มีเขานะคะอยากให้คุณประทับใจอยากให้คุณมีความสุข ความรักรู้สึก เขาพยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบอะซึ่งจริงๆในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนะคะบางครั้ง คุณคุณอาจจะไปเจอคนที่เป็นคนเหมือนสุดโต่งในเรื่องการงานในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะ ควบคุม control อะจะไม่เกินความสามารถของเขาที่เขาจะพยายามจะควบคุม control ทีนี้ใครบางคนนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยคนคนนี้ทำไมนิ่งหยุดชะลอหรือหยุดชะงักที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์คุณก็กำลังรู้สึกว่า ตอนกลางคืนนะคะอาจจะคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับ วิตกกังวลว่าเออเอาอย่างไรดีเนาะความสัมพันธ์นี้จริงๆดูเขาก็รู้สึกรักเรานะแต่ทำไมมันถึง ยังไม่ได้สถานะนะคะทำไมรู้สึกความสัมพันธ์ มันยังดูคลุมเครือคุณรู้สึกลังเลใจ ไม่มั่นใจ นะคะคนคนนี้ยังกำลังรู้สึกว่าเขาอะนะอยากจะมี power หรืออยากมีอำนาจในการควบคุม control ความสัมพันธ์เนี่ยให้มากกว่านี้ในการดูแลคุณ นะคะ เขากำลังรู้สึกว่าเขาอะ หวาดกลัวในในใจลึกๆหรือในจิตวิญญาณของเขาลึกๆกลัวเขาอะทำได้ไม่ดีในความสัมพันธ์ถ้าเขา จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่คบหากับคุณแบบจริงจังนะคะจริงจังไปในอนาคตเขาก็เลยชะลอ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากจริงจังกับคุณนะเขาอยากจริงจังแต่เขาคิดว่าตอนนี้ตัวเขาอะไม่พร้อม เรื่องเงินนะคะเขาก็เลย ชะลอเรื่องความรักแต่ถ้าถามว่าเขารักคุณมากไหมสิ่งที่ไพ่เปิดออกมาด้านหลังเนี่ยนะคะไพ่ทาโร่เขารักคุณค่ะ นะคะขั้นแบบจริงจังชัดเจนแล้วก็มองอนาคต ว่ามีคุณนะคะอยู่ในนี้แต่มีอนาคตที่มีคุณแล้วมันต้องมีแบบ สิ่งที่ดีๆที่จะให้คุณอะมีเงินที่จะดูแล support คุณได้อันนี้คือความคิดของเขานะคะ บางคนตัวคุณอาจจะบอกว่า อืมหมอแจนหนูก็มีตังอยู่แล้วหนูก็ไม่จำเป็นต้องให้เขามาเลี้ยงดูปูเสื่อมันจริงค่ะมันใช่แต่ความคิดของคนของคุณผู้ชายของคุณเขาไม่ได้คิดสิ่งนั้นเราจะ เรากับเขาคิดไม่เหมือนกันนะคะเข้าใจตรงกันนะคะ เขาบอกว่าสถานการณ์นี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าเขารักคุณมากนั่นแหละแต่เขาก็เลย ปล่อยเขารักคุณมากนะแต่เขาทำเหมือนว่ายังไม่ได้ให้คอมมิตเมนต์คือคบกันแบบอิสระสละแบบสบายๆไม่เร่งรัดหรือไม่กดดันคุณนะคะหรืออาจจะเป็น energy แบบว่า เอ่อไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องการที่จะให้คุณอะไปกดดันเขาว่าจะคอมมิตเมนต์ไหมจะเอาฉันจริงๆหรือเปล่าในพลังงานในการแง่งอนหรืออะไรก็แล้วแต่ ด้วยปฏิกิริยาของเราฝ่ายหญิงนะคะบางคนจะบอกว่า หมอแจนหนูก็ไม่เคยไปเร่งรัดเขานะว่าเขาจะจริงจังนู่นนี่นั่นฉันไม่ได้เร่ง แต่ด้วยความที่เราคบกับใครสักคนหรือเรารักใครสักคนเราอยากจะจริงจังชัดเจนกับทุกคนแหละค่ะเพื่อนๆถูกไหมคะ ในกระบวนการที่เราไม่ได้พูดหรืออะไรก็แล้วแต่อาการแสดงกระฟัดกระเฟียดหรือยังอะไรก็แล้วแต่ที่แสดงออกไปปฏิกิริยาของเราอะ อย่างไรอะคนที่เขานะคะคนของคุณอะเขารู้เขาทราบ นะคะไม่มีใครที่แบบว่าโอ๊ยหนูชิลค่ะหมอแจนเพราะหนูก็มีตัวเลือกอื่นทางเลือกอื่นเยอะแยะมากมายหนูรักอิสระหนูละล้านะคะหนูไม่ได้ไปบอกเขาว่าเมื่อไรเธอจะจริงจังเมื่อไรเธอจะมาขอฉัน นะคะ อะไรแบบนี้นะก็คงไม่มีใครที่แบบว่าจะคบกับผู้ชายสักคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็บอกว่าโอเคเธอจะไปคุยกับใครเธอก็ไปเถอะฉันไม่ว่าเธอหรอกฉันอยู่ตรงนี้เสมอมันไม่เป็นไม่มีสิ่งนั้นหรอกค่ะเพื่อนๆในความเป็นจริงนะคะถ้าเราไม่โกหกตัวเองจนเกินไปว่าฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ต้องการคอมมิตเมนต์ฉันไม่ได้ต้องการให้เขาคบฉันคนเดียวเขาคบคนอื่นก็ได้หลายคนฉันยอม <laughs> ไม่มีนะคะใช่ไหมเพื่อนๆใช่ไหมคะ นะคะ แต่สิ่งที่เขาอ่ะปล่อยความสัมพันธ์เป็นอิสระเนี่ยดูเหมือนแบบไม่คอมเมนต์มินเมนต์ดูเหมือนเอ่อจดจดจ้องจ้องดูเหมือนชะลอความสัมพันธ์เขามีความเครียดหรือวิตกกังวลนะคะเพราะเขาอ่ะ เอ่ออยากจะ success ประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้ที่เขาจะเริ่มต้นกับคุณนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่พอใจในสถานการณ์เพราะเขารักคุณมาก จะบอกว่าเขาเครียดและวิตกกังวลกลัวสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณเนี่ย ไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาอะค่ะนึกออกไหมคะ อ่าหายไปเขาก็ไม่พอใจสถานการณ์เหมือนกันว่า ไม่พอใจสถานการณ์ตัวเองนะคะว่าทำไมเขาถึงยังไม่สามารถมีครอบครัวเริ่มต้นครอบครัวกับคุณเริ่มต้นความรักที่จริงจังหรือยังมีเงินไม่มากพอนะเพราะ energy คือเขาไม่พอใจว่าตอนนี้เขายังไม่รวย เนี่ยเขาไม่พอใจตัวเองนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาไม่พอใจคุณไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ชอบคุณนะคะพลังงานนี้เนี่ยที่เข้ามานะคุณจะเข้าใจเองแล้วว่าเออตอนนั้นเขาเหมือนรักเรานะสุดเลยอะแล้วทำไมตอนนี้ดูเขาเหมือนนิ่งอะเหมือนเอ๊ะมันชะลออะมันชะลออะไรเขามีปัญหาด้านการเงินหรือว่าในตอนนั้นเขาอาจจะพึงพอใจเพราะเขาคิดว่าอาจจะใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็อาจจะใช้จ่ายเฉพาะครอบครัวของตัวเขาเองแต่พอเขาเริ่มจะจริงจังซีเรียสกับคุณในอนาคตที่มีแผนมีแผนในหัวของเขาใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเงินที่มันมีอยู่เนี่ยที่ดูแลครอบครัวเดิมของเขา แล้วจะมาดูแลตัวคุณอีกคนหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ในความคิดของเขานะคะถึงแม้เราจะบอกว่าโอ๊ยฉันก็รวยอ่ะฉันก็มีตังค์อ่ะไม่จำเป็นต้องมาดูแลฉันหรอก แต่ในความเป็นผู้ชายของเขาเขาก็คิดว่ามันยังไม่พอเขาไม่พอใจเงินที่เขามีนะคะ ทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า มองอนาคตแล้วแหละ นะคะ แต่ไม่อยากให้คุณรู้สึกเหมือนว่าดูน้อยหน้าน่ะที่เป็นแฟนเขาอ่ะอยากให้คุณรู้สึกแบบ เอ้ยสเลนดรอเนี่ยรู้สึกสวยงามรู้สึกโชคดีรู้สึกแบบมันดีอ่ะที่แบบสบายใจ ที่มีเขาเป็นแฟนและเขาก็จะรู้สึกแบบสบายใจของตัวเขาเองด้วยว่าไม่ต้องมาคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์เงินทองอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยชะลอการพูดอะไรตรงๆนะคะบางคนอาจจะพูดนะบางคนอาจจะพูดแล้วก็ได้ว่า เอ่อพูดเรื่องเนี้ยเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยนะคะ เขาก็เลยชะลอที่จะ ขอคบคุณเป็นแฟนในระยะยาวนะคะหมายถึงว่าชะลอการที่จะเริ่มพูดอะที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะชะลอไปก่อนเข้าใจไหมคะคำว่าชะลอนะคะแต่ถามว่าคุณน่ะยังเป็น เขาเรียกว่า only you แบบคุณคนเดียวเท่านั้นนะใช่คุณก็ยังเป็นคนคนเดียวในใจเขาเป็นคนที่เขามั่นคงจะจะคิดจะแต่งงานด้วยในอนาคตโอเคไหมจะอยู่ด้วยกันนะในข้างหน้าหรือว่าตอนเนี้ยณวันเนี้ย นะยังมั่นคงอยู่คือคุณน่ะนะเพื่อนๆถึงแม้จะรู้สึกแบบ เอ้ยยังไม่มีสถานะหมอแจนเรารู้สึกแบบมันดูเป็นอิสระต่อกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะคือเขาบอกว่าให้เรารู้สึกแบบสบายๆอ่ะ ให้สบายนะไม่ต้องให้สบายๆแบบไม่ต้องเครียดหรือวิตกกังวลบางพลังงานเนี่ยตัวคุณก็กำลังพิจารณาหรือกำลังเครียดกับสถานการณ์อยู่ว่า โอ้มันคือดีหรือเปล่าวะหมอแจนนะคะ นะมันจะเป็นคล้ายๆสไตล์นี้บางคนนะคุณกำลังอยากจะ move on บางคนคุณกำลังเอ่อจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือบางคนกำลังมีระยะทางระยะห่างในความรักความสัมพันธ์ คือจริงๆดูเหมือนทนไหวนะดูดูเหมือนนิ่งดูเหมือนว่าฉันก็ไม่ได้ต้องการคอมมิตเมนต์อะไรหรอกหมอแจนแต่ในใจสิคะเซนซิทีฟอ่อนไหวแบบเฮ้ยยังไงดีวะไม่แน่ใจเลยอะสับสนสับสนเออนะคะมีอารมณ์แบบนี้อยู่ในหัวใจแต่ไม่บอกใครทำเป็นเหมือนว่าเออฉันก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะฉันก็แบบว่าฉันไม่แคร์เออเออตอนไหนก็ได้แต่พาวนะในใจนะคะเนี่ยนะคะ Chariot มานะคะเออทำเป็นเหมือนเข้มแข็งนะคะ Strength มา The Sun นะคะหัวกลับด้วยจริงๆฉันก็ใจร้อนแหละฉันก็ไม่อยากอดทนรอหรอกฉันอยากจะไปข้างหน้าด้วยให้แบบมันราบรื่นนะเออเอายังไงดีวะคือแบบ เอ่อนั่งทำแม่ชีมปีหน้าหรือสองปีหน้ามาเป็นวันเดียวป้าหมอแจนเออไม่ได้ไง <laughs> จักรวาลนะคะบอกแบบนี้นะคะแต่บางคนถ้ากำลังรู้สึกว่า อดทนรอคอยกับคนคนนี้มาเนิ่นนานนะคะ นะ มันเป็นมุมมองคนละมุมมองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือถ้าคุณอยากรู้ว่า เออเรื่องนี้มันจริงกับเราหรือเปล่านะคะดูดวงส่วนตัวเดือนพฤศจิกายนหมอแจนรับยี่สิบคิวนะคะรหัส เจ พี สองหก นะคะสามสิบนาทีสี่ร้อยเก้าสิบบาท นะคะรับแค่ยี่สิบคนเดือนนี้นะคะหมดแล้วหมดเลยตอนนี้มีคิวว่างอยู่นะคะถ้าคุณโอนยอดคุณจะได้ดูเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะยังมีคิวว่างอยู่ที่ลงคลิปนี้ไปคลิปนี้หมอแจนขออนุญาตไม่ตัดต่อนะคะ แล้วก็มันเป็นพลังงานแบบภาพรวมนะคะเพื่อนๆเราจะคุยในรายละเอียดดีเทลว่าความสัมพันธ์นี้จะให้คำแนะนำนะคะว่าบางคนเราอาจจะไม่รู้ background เบื้องหลังเขาติดอะไรติดปัญหาตรงไหนนะคะติด commitment กับคนอื่นไหมหรือติดแฟนเก่าอยู่หรือใจเขายังไม่พร้อมหรือเขาไม่จริงจังหรือเขาคบซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ชะลอแต่ energy ไพ่วันนี้นะมันไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันเป็นเรื่องราวจริงของคุณหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันเป็นการอ่านตามพลังงานไพ่เพื่อ นะคะ ให้เราตัดสินใจว่าโอเคนะ เรื่องราวมันเป็นคล้ายๆนี้ เรากำลังจะตัดสินใจหรือเรากำลังจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือว่าเขารักเราจริงหรือเปล่า มันมีเอ๊ะ มีมันมีสงสัยถูกไหมคะ ฉันจะชนะในความสัมพันธ์ไหม ฉันเป็นตัวเลือก ฉันเป็นทางเลือกไหม เขาหลอกฉันไหม ความสัมพันธ์ on on off off เดี๋ยวก็คุย เดี๋ยวก็ไม่ได้คุย ฉันกำลังไม่พอใจ ฉันกำลังเสียใจ เครียด วิตกกังวล หรือรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีความสุขอะถ้าเรารู้สึกเครียดหรืออยากหาที่ปรึกษาแนะนำให้ดูดวงนะคะเพื่อนๆ เพราะบางทีถ้าเราหาทางออกไม่เจอเนี่ย เครียดวิตกกังวลต่อไปเราจะเป็นโรคที่แบบซึมเศร้าอย่างเงี้ยถูกไหมคะ มันจะทำให้แก้ยาก ถ้าเราได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนเรายกภูเขาออกจากอกอ่ะนะคะ เราให้คำตอบที่ชัดเจนแท้จริงเป็นของคุณเองนะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครสนใจจะดูดวงกับหมอแจนมาแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ คลิปนี้หมอแจนฝากไว้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ